พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดูมะนาวค่ะ มะนาวปลูกไว้กินเองนะคะ ออกเยอะมากเลยค่ะ ออกเยอะมากเลยค่ะมะนาว ตอนแรกคิดว่า จะไม่ดกถึงขนาดนี้นะคะ ตอนนี้กินได้แล้วค่ะ ลองเอาไปทดสอบทำน้ำมะนาวดู ใส่โซดาใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่น้ำเชื่อมค่ะ เยอะมากค่ะ มะนาวที่บ้านนะคะ ออกเยอะมากๆเลยค่ะ ออกเยอะ ออกดกมากเลยค่ะ นะคะ มะนาวน้ำเยอะด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นู่นอีกต้นหนึ่งนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ตอนแรกซื้อลูกละ15 บาทนะคะ เมื่อช่วงกลางเดือนเมษาค่ะ แล้วตอนนี้ออกเยอะมากเลยค่ะ แต่ถ้าเมืองนอกปลูกได้อย่างนี้ก็ดีเนาะ มะนาวออกเยอะๆลูกดกอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ จบเพียงแค่นี้ค่ะคลิปนี้ค่ะ